หัวข้อ เจ็ดจุดแปด พีชคณิตของฟังก์ชัน Algebra of Function นะครับนะ พีชคณิตของฟังก์ชันก็คือการนำฟังก์ชันมาบวกลบคูณหาร ซึ่งผลที่จะได้มีลักษณะดังนี้คือนะครับนะ พีชคณิตก็คือเอามาบวกลบคูณหารนะครับนะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน นะครับ ผลที่ได้ก็คือนะครับนะ ถ้า f และ g เป็นฟังก์ชันใน R นะครับคำว่าฟังก์ชันใน R ก็คือนะครับนะโดเมนเท่ากับ R นะครับนะโดเมนของฟังก์ชัน นะครับเท่ากับ R นะครับเท่ากับจำนวนจริงนั่นเอง นะครับ เขาบอก f บวก g ก็เท่ากับนะครับนะ คู่ลำดับ x y เป็นสมาชิก r คูณ r โดยที่ y เท่ากับเอา fx มาบวก gx นั่นเองนะครับนะ fx บวก gx คราวนี้โดเมนของ f บวก g นะครับก็เท่ากับโดเมน f intersect กับโดเมน g เอาโดเมนมา intersect กันถ้ามาบวกกัน อันที่สองครับ f ลบ g คือถ้ามันเอามาลบกันทำยังไง ลบกันก็บอกว่ามันก็เป็นสมาชิกคู่ลำดับ x y เป็นสมาชิก r คูณ r เหมือนกัน <coughs> โดยที่ y เท่ากับ fx ลบ gx นั่นเอง นะครับก็คือเอา fx กับ gx มาลบกัน คราวนี้โดเมนของ f ลบ g ก็เท่ากับโดเมน f intersect กับโดเมน g เอาโดเมนมา intersect กันนะครับลักษณะนี้นั่นเอง นะครับโดเมนมา intersect กัน อันที่สามครับถ้า f คูณกับ g นะครับถ้าคูณกัน นะครับก็ได้สมาชิก x อ่า x y คู่กับ x y เป็นสมาชิก r คูณ r โดยที่เอา fx กับ gx มาคูณกัน โดเมน f คูณ g ก็เท่ากับโดเมน f intersect กับโดเมน g เหมือนเดิมเอามาโดเมนมา intersect กัน ถ้าหารกันนะครับนะ f หาร g นะครับนะหารด้วย g นะครับก็เท่ากับคู่ลำดับ x y เป็นสมาชิก r คูณ r โดยที่ y เท่ากับ fx หารด้วย gx ลักษณะนี้ ส่วนโดเมนของ f ส่วน g เนี่ยนะครับก็เท่ากับโดเมน f intersect กับโดเมน g แล้วไปลบด้วยนะครับหรือยกเว้นนั่นเอง ยกเว้น x ตัวที่ทำให้ gx เป็นศูนย์นะครับนะพูดง่ายๆก็คือส่วนห้ามเป็นศูนย์นะครับส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์นั่นเอง นะครับไปยกเว้นกรณีที่ส่วนเป็นศูนย์ทิ้งไป นะครับนะลบตัวนี้ก็คือยกเว้นนั่นเอง นะครับไปลบทิ้งนะครับนะเหมือนเซตลบกับเซตลักษณะนี้นั่นเอง มาดูตัวอย่างนะครับนะเพื่อซักซ้อมความเข้าใจครับตัวอย่าง เจ็ดจุดสองเจ็ด เขาบอกว่าให้ f เท่ากับนะครับนะเซตที่มีสมาชิกเป็นคู่ลำดับ หนึ่ง สอง สอง เก้า สาม สี่ สี่ หก แล้วก็ หก ห้า G เป็นเซตที่มีสมาชิกเป็นคู่ลำดับครับ หนึ่ง สี่